ดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็อยู่กับนี่นะ ตัวนี้เป็น W205 นะ เป็น C Coupe นะครับคันนี้ก็ พอดีเลยเข้ามาเช็คแอร์แหละนะ วันนี้ผมก็อาจจะมาแชร์นะเพื่อนนะ อุณหภูมิที่ใช้ในการ เรียกว่าทดสอบแอร์แล้วกันนะ ก็คือ ในของ Mercedes-Benz เนี่ยเขาจะ confirm ไว้ที่ว่า ผมว่าน่าจะเกือบ 100%นะ ก็น่าจะเป็นที่อุณหภูมิส่วนใหญ่คือเราก็จะกดกันที่ 22 องศานะเพื่อนนะ อันนี้ก็อาจจะมีข้อเถียงกันแหละบางทีว่าเอ๊ะจะเอาเท่าไหร่ดี 20 ดีหรือ 24 อะไรเงี้ยนะบางคนก็ 22 อะไรเงี้ยนะ แต่ว่าคือว่า Mercedes-Benz เนี่ยเขาจะมีโหมดหนึ่งนะเขาจะใช้ชื่อว่า Exhibition Mode ก็ อาจจะให้สะดวกเลย แต่คันนี้คือตั้งมา 22 แล้ว สมมุติว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามา สมมติ24 20สมมติอุณหภูมิมันมาแบบนะ สมมติมายี่ไม่เท่ากันเงี้ยนะ20เพื่อนๆก็อาจจะกดตัวนี้นะ กดตัวเมนูค้างเนี่ย กดค้างมาเลย นะ โอเค เนี่ย พอกดค้างไว้เสร็จแล้วเนี่ยนะ หน้าจอนะเพื่อนเขาก็จะคำนวณเองว่าให้เรา test เนี่ย test แอร์เนี่ยที่อุณหภูมิ 22 องศานะ ก็จะเป็นการ confirm เลยว่าในการ test แอร์ของ Mercedes-Benz เนี่ยนะ test ที่ 22 องศานะ แล้วก็อาจจะกดหมุนวนช่วยด้วยก็ได้ นะ ก็พอมันเสร็จปุ๊บเราก็อาจจะ test เนี่ยลม test อะไรไปเรื่อยนะ จะได้หรือว่าทำการทดสอบลูกค้าเนี่ยลูกค้าท่านอาจจะแบบเอ๊ะตั้งมา23 24อะไรเงี้ยเราก็อาจจะให้เขา confirm เขาเลยว่าเบนซ์เนี่ยฮะเขา test ที่ 22 นะ อะไรเงี้ย เป็น Exhibition Mode ของเขานะสมมติเอาใหม่ ผมหมุนเข้ามาปุ๊บตั้งเป็นอย่างอื่น ถอย เป็น ลูกค้าจะตั้งมา23กับ24อย่างเงี้ย นะ ก็อาจจะ ให้เขากดเนี่ยนะเพื่อนๆนะกดเมนูกลุ่มเมนูค้าง นะเนี่ยก็จะมาเข้าสู่ Exhibition Mode แล้วนะ ลมแอร์ก็จะคำนวณเองอัตโนมัติ แล้วก็ปรับไปที่อุณหภูมิ 22 องศานะ แล้วเราก็อาจจะกดแค่ตัวนี้ช่วยแค่นั้นเองนะ ตัว หมุนวนนะ Circulate นะ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆนะ อันนี้ก็เป็นที่ยกตัวอย่างในคลิปนี้เป็น W205 นะ เป็น C Coupe นะ แต่ในรุ่นอื่นก็อาจจะใกล้เคียงนั้นเพื่อนนะ หรือว่าอาจจะแตกต่างไปนิดหน่อยนะ เดี๋ยวยังไง ผมอาจจะมาถ่ายคลิปแล้วก็อาจจะมา confirm ว่าโอเคแต่รุ่นกดยังไงนะ เดี๋ยววันนี้ก็ลาก่อนเพื่อนนะกับนะ C Coupe นะ กับ Exhibition Mode นะ การ test ระบบแอร์โอเคครับ